ถ้าองค์กรของเพื่อนๆนะคะทำระบบ ISO IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะคะ ที่แบบโอ๊ยข้อกำหนดอะไรอ่ะ ไม่เห็นเหมือนโครงที่ดิฟสอนเลยนะคะ เรามีวิธีการวาดรูปสอนระบบนะคะ ในส่วนของ ISO IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็สามารถจำข้อกำหนดได้อย่างง่ายๆ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ พบกับดิฟอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ ISO ฟิงฟิง วันนี้นะคะดิฟก็ได้ทำตอนที่ดิฟอยากทำมานานแล้ว เอาจริงๆเนี่ยดิฟเล่าให้ฟังเลยว่าไอ้ตอนวาดรูปสอนระบบ ISO IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เนี่ยดิฟทำมาสามรอบแล้วนะคะ แต่ว่าติดขัดปัญหานู่นนี่นั่น ราวกับว่าข้อกำหนดข้อนี้มันมีอาถรรพ์นะคะ แต่วันนี้ดิฟคาดว่าเราจะต้องทำให้เสร็จตามความตั้งใจหรือความมุ่งหวังของเรานะคะ วันนี้จะต้องเสร็จนะจ๊ะอ่ะอื่นดิฟอธิบายก่อนเลยนะคะว่าไอ้ตัวของโครงสร้างข้อกำหนด ISO IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เนี่ยมันไม่ได้เหมือน เก้าพัน หมื่นสี่ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ดังนั้นเราลืมภาพที่เป็นโครงแบบว่ามีรูปโรงงานอัศวินม้าขาวหีบสมบัติไปเลยนะคะ วิธีการจำภาพข้อกำหนด ISO IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะคะ เพื่อนๆแบ่งหน้ากระดาษเป็น สาม ส่วนค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง ในส่วนของโครงสร้างข้อกำหนด ISO IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เนี่ยเราจะพูดเรื่องของทรัพยากรค่ะ หรือว่าสิ่งที่แบบจะต้องใส่เข้าไปในพื้นที่หรือว่าในการทำงานในห้องปฏิบัติการหรือห้องสอบเทียบของเรานะคะ ส่วนที่สองของโครงสร้างของข้อกำหนดตัวนี้เราพูดถึงเรื่องของขั้นตอนนะคะ ในการสอบเทียบและทวนสอบ ขั้นตอนในการสอบเทียบนะคะ แล้วก็ ขั้นตอนในการสอบเทียบนะคะ แล้วก็ทดสอบนะคะ อันนี้จะอยู่ในส่วนที่สอง ส่วนที่สามนะคะ เราจะคุยถึงเรื่องของ ระบบเอกสารหรือว่าตัวของ System ต่างๆอะค่ะที่เข้าไป support ในการทดสอบแล้วก็การสอบเทียบ ดังนั้นมันก็จะเป็น สาม ภาพเนอะให้เพื่อนๆจินตนาการว่ากระดาษหนึ่งแผ่นเนี่ยเพื่อนๆแบ่งเป็น สาม ส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือเดี๋ยวคุยเรื่องทรัพยากรกัน ส่วนที่สองนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็จะอยู่ตั้งแต่ข้อ สี่ ห้า หก เนาะ แล้วก็ส่วนที่สองก็คืออยู่ในส่วนของข้อเจ็ดนะคะ เราจะคุยเรื่องขั้นตอนในการทดสอบและสอบเทียบค่ะ ส่วนที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องของระบบนะคะ พับกระดาษเป็นสามส่วนในสมองก่อน ตึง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 นะคะอ่ะไปที่ส่วนที่หนึ่งกันเลยจ้า ทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในการทำระบบเนี่ยก็คือคนเนาะ ก่อนที่จะมีคนมีหัวใจมาก่อน นะคะ หัวใจเนี่ยคือห้องคือข้อสี่ก็คือแบบโอ้จิตใต้สำนึกสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นอยู่ในหัวใจของเรานะคะ อ่ะตัวนี้นะคะ หัวใจคือข้อสี่นะคะ ข้อสี่แบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ เราเรียกว่าความเป็นกลางค่ะ ข้อกำหนดจะพยายามเขียนให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคนในห้องปฏิบัติการนะ จะต้องเป็นแบบนี้นะ มันถึงจะเป็นกลางนะคะ ก็คือจะแตกย่อยไปในเรื่องของต้องมีกิจกรรมนะคะ ในการดำเนินงานในความเป็นกลาง ตัวของท็อปนะคะ จะต้องมีความมุ่งมั่นนะคะ มีในเรื่องของระบุพนักงานที่รับผิดชอบนะคะ แล้วก็ระบุความเสี่ยงที่มันมีโอกาสเกิดทำให้เกิดความไม่เป็นกลางในห้องแลบหรือห้องปฏิบัติการของเราได้นะคะ แล้วก็การชี้บ่งอันตรายหรือว่าชี้บ่งเอ่อความเสี่ยงในเรื่องของการที่จะเกิดการไม่เป็นกลางตัวนี้ได้นะคะ นอกจากนั้นหัวใจของเราเนี่ยหัวใจสำคัญในการทำระบบเนี่ยนอกจากความเป็นกลางแล้วเนี่ยมีอันที่สองค่ะ ก็คือการรักษาความลับค่ะ การรักษาความลับตัวข้อกำหนดก็เขียนเช่นเดียวกันว่าเราจะต้องมีเป็นกำหนดเป็นความรับผิดชอบนะคะ มีในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูล ห้ามถ่ายโอนข้อมูลนะคะ มีการสัญญาการเก็บรักษาความลับต่างๆ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการทำ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ข้อหกเล่นกันนะคะ ก็คือในเรื่องของนี้ค่ะ คนค่ะ คนเนี่ยก่อนคนเนี่ยคือทรัพยากรที่เป็นต้นกำเนิดเนาะของการของห้องปฏิบัติการนะคะ แต่ก่อนจะมีคนเนี่ยมีสมองคนมาก่อนอ่ะสมองคนคือโครงสร้างค่ะเรามีสมองมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วสมองของเราเนี่ยนะคะก็คือโครงสร้างก็คือแบบเหมือนเอ่อ organization chart ของขององค์กรหรือของห้องแลบของเราอะค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของต้องเป็นนิติบุคคล ระบุบุคคลที่รับผิดชอบอย่างชัดเจนนะ แล้วก็ต้องระบุกิจกรรมที่ชัดเจนนะคะ พูดถึงเรื่องของเอ่อห้องแลบภายนอกภายใน พูดถึงว่าแลบจะต้องเป็นยังไง ลักษณะของบุคลากรจะต้องเป็นยังไงนะคะ แล้วก็กลายประกอบร่างกายมาเป็นคน หรือว่ากลายเป็นบุคลากรนะคะ มีข้อกำหนดทั่วไปพูดมานิดหน่อย ทีนี้พอจากหัวใจและสมองที่ประกอบร่างกายมาเป็นบุคลากรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เลยมีการกำหนดสเปคของบุคลากร หรือว่าข้อกำหนดที่ว่าด้วยเรื่องของบุคลากรนะคะ ก็จะพูดว่าบุคลากรเนี่ยคืออะไรนะคะ เอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรนะคะ ความมั่นใจ สิ่งที่มั่นใจในการดำเนินงานของบุคลากร การสื่อสารขั้นตอนและเรื่องของการได้รับการมอบหมาย อันนี้คือข้อกำหนดในหมวดของบุคลากรที่อยู่ในห้องปฏิบัติการนะคะ พออย่างเนี้ยทรัพยากรก็มีคนมีความตั้งใจมีมันสมองมีบุคลากรพอแล้วหรือยังนะคะ ยังค่ะ ห้องปฏิบัติการต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยค่ะ ก็คือพวกแบบอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในห้องปฏิบัติการนะคะ ตัวสิ่งอำนวยความสะดวกและสิ่งแวดล้อมนะคะ อยู่ในข้อ หกจุดสาม นะคะ ประกอบไปด้วยเรื่องที่ว่ามันจะต้องเหมาะสมนะคะ แล้วก็จะต้องมีข้อกำหนดหรือว่าสเปคเกี่ยวกับเรื่องของตัวของเอ่อไอ สิ่งอำนวยความสะดวกนั้นนะคะ แล้วก็ต้องเฝ้าระวังด้วยนะคะอ่ะพอหรือยังนะคะ มีคนมีสิ่งอำนวยความสะดวกเฮ้ย เครื่องมือวัดล่ะ ไม่เห็นพูดเรื่องเครื่องมือวัดเลย เครื่องมือวัดนะคะ อยู่ในข้อ หกจุดสี่ ค่ะ หกจุดสี่ ก็คือหมวดของเครื่องมือวัดนะคะ ซึ่งแบ่ง detail ย่อยไปถึง สิบสาม ตัวนะคะ ได้แก่ ตัวแรกนะคะ ก็คือต้องมีเครื่องมือวัดนะคะ ต้องมีการแบบใช้เครื่องมือวัดนะคะ ภายนอกนะคะ จะต้องเป็นอย่างไรนะคะกำหนดความแม่นยำต่างๆนะคะ การวิธีการทวนสอบ วิธีการสอบเทียบ โปรแกรมการสอบเทียบนะคะ ในเรื่องของการชี้บ่ง แล้วก็ในกรณีที่เราใช้เครื่องมือวัดเกินกำลังเนี่ย จะต้องทำอย่างไรนะคะ แล้วก็เรื่องของ intermediate check การทวนสอบย้อนกลับต่างๆนะคะ เรื่องของค่าอ้างอิง การป้องกันการปรับแก้นะคะ แล้วก็เรื่องของบันทึกนะคะ นี่คือข้อกำหนดนะคะ ในหมวดของเครื่องมือวัดที่เราจะใช้ในระบบ ISO IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะคะ ก็จะมี สิบหก ข้อย่อยดังนี้นะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นการวาดรูปสอนข้อกำหนดนะคะ ดังนั้นเอาจำเอาไว้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากไปดู detail ก็กลับไปดูที่ข้อกำหนดได้นะคะอ่ะพอแล้วหรือยังในส่วนแรกนะคะ มีความมุ่งมั่น มีเรื่องของโครงสร้าง มีเรื่องของบุคลากร สิ่งอำนวยความสะดวก เครื่องมือวัดนะคะ และตัวมาตรฐานค่ะ ก็อยู่ที่ข้อ หกจุดห้า มาตรฐานต้องสามารถที่จะแบบสอบย้อนกลับได้ มาตรฐานที่เราใช้ในการสอบเทียบและทวนสอบเนี่ย ต้องแบบสามารถสอบย้อนกลับได้ และสุดท้ายค่ะ ไอ้ตัวสิ่งต่างๆที่เราได้มาจากซัพพลายเออร์นะคะ พวกวัตถุดิบหรือพวกสารเคมีต่างๆที่เราได้มาจากซัพพลายเออร์เนี่ย อยู่ที่ข้อ หกจุดหก ค่ะ แบบขั้นตอนการควบคุมซัพพลายเออร์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของการให้คำจำกัดความนะคะ ในเรื่องของขั้นตอนการดำเนินงานในการสั่งซื้อต่างๆนะคะ แล้วก็การสื่อสารกับซัพพลายเออร์นะคะอ่ะจบในส่วนของทรัพยากรนะคะ ทรัพยากรต่างๆที่เราจะต้องใช้ เสร็จแล้วกระดาษซีกที่สองค่ะ เรามาคุยเรื่องของการลงมือเข้าสู่ห้องปฏิบัติการของเรานะคะ ทรัพยากรพร้อมจ้าไปต่อจ้าลำดับแรกนะคะ ในเรื่องของการแบบว่าทำการทดสอบสอบเทียบนะคะ จะมีขั้นตอนอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ขั้นตอนนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ เวลาที่ลูกค้ามาส่งงานเราจะต้องมีการทบทวนคำขอก่อนนะคะ การทบทวนมันก็จะมี detail ย่อยย่อยๆไปประมาณ แปด ข้อเนอะอ่าดังนี้ฟึบ พอเราทบทวนคำขอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องเลือกวิธีการทวนสอบนะคะ แล้วก็ตรวจสอบความเป็นไปได้ของการทำการทดสอบแล้วก็สอบเทียบตัวนี้นะคะ เราก็จะมีมันจะมี detail ย่อยๆอีกนะเดี๋ยวก็ไม่ได้พูดรายละเอียดของข้อกำหนดย่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆเห็น concept กลมๆของข้อกำหนดไปก่อนนะคะอ่ะก็เราก็จะเลือกวิธีการนะคะ แล้วก็ตรวจสอบความเป็นไปได้ว่าเราจะรับในการทดสอบหรือว่าสอบเทียบงานนี้หรือไม่นะคะลำดับต่อมานะคะ เราก็จะมีแบบแผนการในการชักตัวอย่างนะคะ ในเรื่องของการทดสอบเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะแบบทดสอบได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ต้องมีแผนการในการชักตัวอย่างนะคะ มีวิธีการมีบันทึกในการชักตัวอย่างพอชักตัวอย่างได้มาแล้วเนี่ยอย่าลืมในเรื่องของการเก็บรักษาตัวอย่างด้วยนะคะ เก็บรักษาตัวอย่างนะคะ มีขั้นตอนมีการชี้บ่งนะคะ มี วิธีการรับตัวอย่างแล้วก็วิธีการเก็บรักษาตัวอย่างค่ะรักษาตัวอย่างนะคะ ก็บันทึกข้อมูลให้เพียงพอค่ะ ในบันทึกทางวิชาการนะคะ บันทึกข้อมูลให้เพียงพอตามรายละเอียดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ประเมินค่าความไม่แน่นอนของงานเนาะว่าเราเนี่ยมีโอกาสเกิดความไม่แน่นอนอะไรนะคะ ระบุให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ทำการประเมินในเรื่องของทั้งผลการทวนสอบผลการสอบเทียบนะคะ แล้วก็ถ้าเราประเมินไม่ได้จะต้องทำอย่างไร อ่ะได้ตัวอย่างมาแล้วนะคะ เลือกวิธีแล้วมีการชักตัวอย่างมีการเก็บรักษาตัวอย่างนะคะ มีค่าของความไม่แน่นอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมทำการ validation ด้วยว่าเราทำการออสอบเทียบและทวนสอบเนี่ยมันถูกต้องตรงตามที่ได้กำหนดไว้ไหมนะคะ และสุดท้ายออกมาเป็น report นะคะ เมื่อออกมาเป็นรายงานนะคะ ก็จะมี detail ย่อยๆว่า รายงานผลเนี่ยจะต้องมีขั้นมีตอนอะไรบ้าง หรือว่า detail เนื้อหาของรายงานของ ISO IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เนี่ยต้องมี step มีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะไอตัวข้อกำหนดข้อ เจ็ดจุดแปด เนี่ยมันก็ได้บอกไว้อย่างชัดเจนแล้ว นะคะอ่ะก็จะบิดประมาณนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมดแบบเอ่อแปดข้อย่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั่วไป ข้อกำหนดทั่วไปในรายงานนะคะ ข้อกำหนดเฉพาะนะคะ ข้อกำหนดการสอบเทียบนะคะ รายงานการชักตัวอย่าง การระบุข้อกำหนดนะคะ การรายงานผลนะคะ การ แก้ไขการรายงานผลจะต้องทำยังไงนะคะนะคะ หากแม้ว่าเราได้รับ complain ค่ะ ได้รับการร้องเรียนหรือว่ามีปัญหาที่ลูกค้าเกิดความไม่พึงพอใจในการทำงานในการทดสอบในการสอบเทียบของเราเนี่ย เราก็จะต้องมีกระบวนการในการจัดการข้อร้องเรียนตัวนั้นนะคะ การหารายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของข้อร้องเรียนอันนั้นนะคะ มีในเรื่องขององค์ประกอบต่างๆ มีการทวนสอบว่ามันเป็นข้อร้องเรียนจริงไหมอย่างไรนะคะ แล้วก็มีการแจ้งความคืบหน้านะคะ มีการจัดการก็คือสรุปก็คือต้องมีขั้นตอนนะคะ ในการจัดการข้อร้องเรียน หรือหากแม้ว่าการทดสอบการสอบเทียบของเราเนี่ยมันไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ มีการมีการเกิดการ เอ็น ซี Product เกิดขึ้นนะคะ เราก็จะต้องมีการจัดการในส่วนของงานที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ มีขั้นมีตอนมีบันทึกที่ชัดเจนนะคะ และลำดับสุดท้ายการควบคุมในส่วนของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆค่ะ ในองค์กรนะคะ ก็คืออุปกรณ์สารสนเทศเนี่ย เราจะต้องดูแลเพราะว่าข้อมูลในเรื่องของห้องทดสอบและห้องสอบเทียบเนี่ย ข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในการทำงานดังนั้น อันสุดท้ายก็คือในเรื่องของการ ดูแลอุปกรณ์สารสนเทศต่างๆนะคะ ก็จะมีการเข้าถึงมีการบำรุงรักษานะคะ มีในเรื่องของการทำคู่มือการถ่ายโอนคู่มือนะคะ อันนั้นคือช่องกลางนะคะ ก็คือขั้นตอนในการทดสอบและสอบเทียบนะคะ แล้วแต่ว่าเราเป็นห้องปฏิบัติการประเภทใดนะคะ กับ สิบเอ็ด ขั้นตอนก็คือตั้งแต่บอกว่า รับทบทวนคำขอเลือกวิธีการนะคะ ในเรื่องของการชักตัวอย่าง ในเรื่องของการเก็บตัวอย่างนะคะ ในเรื่องของการประเมินค่าความไม่แน่นอน การ validation ออกมาเป็นจนกลายมาเป็น report นะคะ พอกลายมาเป็น report เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ยังต้องมี สาม เรื่องดักเอาไว้ด้วยนะ ก็คือการจัดการ complain นะคะ การจัดการงานที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนด เรื่องของการดูแลอุปกรณ์สารสนเทศต่างๆนะคะ ในองค์กร สิ่งสุดท้ายค่ะ เรามาคุยเชิงระบบกัน ระบบที่ต้องการนะคะ เพื่อที่จะทำให้มั่นใจได้ว่าผลการทดสอบและสอบเทียบของห้องปฏิบัติการนะคะ มีความถูกต้องนะคะ เราต้องการระบบพื้นฐานก็คือ ISO เก้าพันหนึ่ง นะคะ ดังนั้นข้อแรกเนี่ยมันพูดเรื่องของ option ค่ะ คือเขาบอกว่าถ้าคุณ คุณคุณ ถ้าคุณเนี่ย คุณอยู่ option A หรือ option B ถ้าคุณอยู่ option A นะ เดี๋ยวคุณต้องทำข้อที่เหลือทั้งหมดนะ แต่ถ้าคุณอยู่ option B นะ คุณก็จบแค่นั้นไม่มีอะไรนะคะ Option A ก็คือยังไม่มีระบบ ISO เก้าพันหนึ่ง ดังนั้นอ่ะเราต้องประยุกต์ใช้ข้อที่เหลือทั้งหมด แต่ถ้าเรามีระบบ ISO เก้าพันหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แค่ทำเอาระบบเนี่ยมาครอบในส่วนของห้องปฏิบัติการและการสอบเทียบนะคะ ก็เอาเรื่องของระบบการควบคุมเอกสาร internal audit การบันทึกข้อมูลต่างๆเนี่ย การประเมินความเสี่ยงเนี่ย เอามามองในมุมของห้องปฏิบัติการและการสอบเทียบด้วยนะคะ ดังนั้นข้อแรกก็คือพูดเรื่อง option ค่ะ Option A Option B นะคะ ทีนี้เราคุยกันแบบว่าข้อกำหนด full function เลยข้อกำหนดเต็มเลย แปดจุดหนึ่ง คุยเรื่อง option นะคะ แปดจุดสอง บอกว่าเอกสารที่จะต้องมีในระบบเนาะ เอกสารที่จะต้องมีเพื่อ support ในส่วน support ในส่วนของ ISO IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีการจัดทำเอกสารนะคะ แล้วก็จะต้องมีแบบว่าเป็นเอกสารเป็นนโยบาย เป็นหลักฐานแสดงการมุ่งมั่นนะคะ หมวดของเอกสารที่จะต้องมีใน IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะคะ ลำดับต่อมาเขาก็ไอ้นั่นนะคือเอกสารที่ต้องมีนะคะ เพิ่มอีก สอง อันคือวิธีการควบคุมเอกสารค่ะ เราจะต้องมีวิธีการควบคุมเอกสารนะคะ ทั้งเอกสารภายในและภายนอกนะคะ แล้วก็มีระบบในการควบคุมเอกสารที่ชัดเจน ควบคุมเอกสารไม่พอค่ะ ควบคุมบันทึกด้วยนะคะ ข้อกำหนด IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า แยกกัน เอกสารก็เอกสาร บันทึกก็บันทึก แยกกันเป็นสองข้อนะคะ แปดจุดสี่ พูดถึงการควบคุมบันทึกนะคะ เราจะต้องมีวิธีการในการควบคุมบันทึกนะคะ ก็ก็มีการเก็บรักษาบันทึกตัวนี้ด้วย บันทึก บันทึกที่เกี่ยวข้องกับห้องปฏิบัติการนะคะ ต่อมาค่ะ แปดจุดห้า นะคะ พูดถึงการจัดการความเสี่ยงและโอกาสค่ะ ห้องปฏิบัติการจะต้องมีการประเมินความเสี่ยงและโอกาสออกมานะคะ แล้วก็มีแผนงานที่ชัดเจนนะคะ มีการวางแผนแล้วก็มีการระบุการจัดการต่อความเสี่ยงและโอกาสตัวนั้นนะคะ เห็นไหมคล้ายกับ เก้าพัน เลยนะคะ ดังนั้นถ้าเรามี เก้าพัน อยู่แล้วโครงมาสวมได้เลยนะคะ มีการจัดการความเสี่ยงและโอกาสลำดับต่อไปคือทำการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องค่ะ การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ อาจจะมาจาก การเลือกโอกาสในการปรับปรุงก็ทำระบบมาสักระยะหนึ่งแล้ว และดูว่ามันมีโอกาสหรือมีช่องทางอะไรในการปรับปรุงบ้างนะคะ ก็ทำการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีการเอา feedback ต่างๆ ที่เราได้รับเนี่ยมาทำการประเมินช่องทางหรือโอกาสในการปรับปรุงตรงนี้ด้วยนะคะค่ะอีก สาม ข้อสุดท้ายนะคะ ก็พูดถึงเรื่องของ corrective action ค่ะ การดำเนินการแก้ไขในกรณีที่เราได้รับ เอ็น ซี ได้รับคา ได้รับข้อร้องเรียน ได้รับ complain ต่างๆนะคะ ก็จะต้องมีการดำเนินการแก้ไขนะคะ ก็อยู่ที่ข้อ แปดจุดเจ็ด นะคะ และ สอง อันสุดท้ายนะคะเดาออกไหมเอ่ย ว่าเฮ้ยมันเอาโครงมาจาก ISO เก้าพันหนึ่ง เลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ internal audit ค่ะ ก็จะต้องมีการจัดการ internal audit นะคะ แล้วก็มีการรายงานผล internal audit ด้วยนะคะ และสุดท้ายคือเดาออกเนอะง่ายจังเลย management review ค่ะ ต้องมีการประชุมทบทวน management review นะคะ โดยข้อกำหนด ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง แบ่งโครงเป็น input output นะคะ เหมือนกันนะคะ อ่าจบแล้วค่ะในส่วนของการวาดรูปสอนข้อกำหนด ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะคะ ไม่ยากเนาะจากข้อกำหนดที่แบบยืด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 เนี่ยเดี๋ยวพยายามให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพที่ชัดเจนเนาะแบ่งข้อกำหนดเป็น สาม โครงนะคะ โครงที่ หนึ่ง คุยเรื่องของทรัพยากรนะคะ ตั้งแต่เรื่องของหัวใจสมองนะคะ มาที่ทรัพยากรบุคคลนะคะ มาที่อุปกรณ์ต่างๆนะคะ มาที่เครื่องมือวัด มาที่วิธีการนะคะ แล้วก็มาที่ในส่วนของการสรรหาในส่วนของซัพพลายเออร์ จากนั้นโยนเข้าไปในซีกกลางค่ะ ซีกกลางคือในเรื่องของขั้นตอนในการทำการทดสอบแล้วก็ทำการสอบเทียบนะคะ มีขั้นมีตอนอะไรบ้าง ตั้งแต่รับข้อกำหนดค่ะ มาจนถึงการเลือกวิธีการนะคะ การชักตัวอย่าง การเก็บตัวอย่าง การประเมินความค่าความไม่แน่นอนนะคะ จนออกเป็น report นะคะ เอา complain เอาในเรื่องสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดไปสวมทับนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็มาคุยเรื่องของระบบสารสนเทศ จากนั้น move ไปที่ซีกที่ สาม ค่ะ ซีกที่ สาม เราคุยเชิงระบบค่ะ ถ้ามี เก้าพัน อยู่แล้วก็option นั้นก็จบเรียบร้อย แต่ถ้าไม่มีนะคะ เราต้องทำดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือกำหนดว่าจะต้องมีเอกสาร มีการควบคุมเอกสาร มีการควบคุมบันทึกนะคะ มีการประเมินความเสี่ยงนะคะ มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการแก้ไขและป้องกันค่ะ แล้วก็สุดท้าย internal audit management review จบแล้วค่ะ ข้อกำหนดที่ถูกดองมันเนิ่นนานแต่เป็นครั้งแรกที่รอมันเนิ่นนาน ในที่สุดก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมนะคะ หวังว่าจะกลับไปทำในส่วนของ ISO IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า อย่างเข้าใจนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการทำระบบมากยิ่งขึ้นนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามในส่วนของ Facebook ดิฟด้วยนะคะ ชื่อว่า ISO ง่ายๆ by ดิฟ ค่ะ ก็ถ้าจะขอข้อมูลหรือขอรูปเนี่ยก็ไปขอที่เพจนะคะ ส่งกันง่ายกว่านะคะ YouTube ส่งยากมาก วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ สามารถขอเพิ่มเติมในส่วนของการวาดรูปสอนข้อกำหนดนะคะ ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ